ผมมีบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าของชื่อคุณวิทย์นะครับ แล้วก็อยู่ที่ชลบุรี เราได้มีโอกาสใช้ใบพัดในการประกอบในไทยทำในไทยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อ แล้วก็ให้ลูกค้านะครับ ได้มีทันต่อเวลา วันนี้ผมก็จะมา test ใบทดสอบใบนะครับ ก็จะใช้โดรนสเปคเดิมๆนะครับ เป็นมอเตอร์ตัวเดิมแล้วก็ใบพัดคู่ตัวมานะครับ แล้วก็เพื่อ test บิน เราจะวัดจากพลังงานนะครับ แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับ ว่าระหว่างใบที่คู่ตัวมานะครับ แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ แล้วใบที่เราทำขึ้นมาใหม่ได้เท่ากันไหมหรืออาจจะมากกว่านะครับ ในเรื่องแบตเตอรี่นะครับมันคือสำคัญสุดหัวใจสำคัญสุดของโดรนเพื่อการเกษตร เพราะฉะนั้นถ้าใบพัดหรือ เขาเรียกว่า airfoil นะครับ องศาที่ใช่องศาที่ดีนะครับ แล้วเอามาใช้งานแล้วทำให้เครื่องเครื่องบินนะครับ หรือโดรนเนี่ยบินอยู่บนอากาศได้มีความเสถียรรับลมได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเหลือพลังงานแบตเตอรี่มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับ ฉะนั้นวันนี้เรามา test ดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นที่เป็นตัว original นะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนใบนะครับ แล้วก็ขึ้น test ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับเป็น หมื่นหกพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับน้ำที่เราจะเติมนะครับ เติมให้ล้นปากถังนะครับ ทุก flight เมื่อสักครู่นะครับเรา first flight ไปแล้วนะครับ กับการที่เราใช้ใบพัดคู่ตัวจากโรงงานที่ต่างประเทศนะครับ บันทึกเรียบร้อยนะครับ ใช้เครื่องของลูกค้านะครับ คือคุณเปรมนะครับ แล้วก็อาจารย์โต้นะครับ ซึ่งเป็นคนลง logbook นะครับ ผมเป็นคน บินนะครับ แล้วก็รอบนี้นะครับเราจะใช้นะครับใบพัดจากโรงงานของบริษัท เอ็ม เจ นะครับ โดยฝีมือคนไทยทำนะครับ ก็คือคุณวิทย์นะครับ แล้วก็คุณจักรนะครับ วันนี้มาทำการทดสอบร่วมกัน เราก็จะบินเหมือนเดิมนะครับ สเปคเดิมนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่เท่าเดิมนะครับ เติมน้ำล้นปากถังเหมือนเดิมนะครับ และเดี๋ยวมาดูว่าจะทำงานได้เหมือนกันกับใบคู่ตัวหรือเปล่านะครับ สำหรับใบพัดนะครับเป็นส่วนหนึ่งของโดรนนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการสร้างแรงยกนะครับ โดยการสร้างแรงลมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใบพัดนี่สำคัญมากนะครับ เราเองผู้ที่จะสรรโดรนให้กับลูกค้าเนี่ยสิ่งที่เราเลือกคือคุณภาพของการบินนะครับ ซึ่งคุณภาพของสินค้ามาเป็นอันดับหนึ่งใช่นะครับ แต่ว่าคุณภาพของการบินของโดรนแต่ละลำเนี่ยเราเลือกสรรอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะนำอุปกรณ์ไปให้ลูกค้าเนี่ยเราต้อง test นะครับ test แล้ว test อีกนะครับ เพื่อให้เห็นว่าการบินเนี่ยยังคงเป็นมาตรฐานของเราที่เซตระบบไปแล้วก็ติดตั้งนะครับ ประกอบไปให้กับลูกค้า จะต้องสามารถใช้งานต่อเนื่องแบบนั้นได้ตลอดนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญสุดก็คือใบพัดนะครับ
สวัสดีครับก็ผมนิมิตนะครับจากบริษัท MJ โดรน นะครับ เอ่อเราเป็นบริษัทที่ผลิตใบพัดอยู่ในเมืองไทย เรื่องของวัสดุนะครับ ก็เรานำเข้าวัสดุจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งมีความใกล้เคียงกับใบพัดที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับพอดีวันนี้ได้มีการทดสอบกับทาง sb1 นะครับของคุณโจ้นะครับ ก็วันนี้ทดสอบไปแล้ว ถือว่าผลตอบรับค่อนข้างจะโอเคนะครับ แนวทางของเราก็คือเราต้องการผลิตใบพัดเพื่อเกษตรกรไทยนะครับ ได้ใช้ในราคาที่ย่อมเยานะครับ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับในประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องนำเข้านะครับ